ถัดไปลำที่หนึ่ง
จริงๆเราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เต้นดีครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับนานๆได้บินที <laughs> ลมดีอยู่ ขึ้นเลยขึ้นเลย บอกเลยขึ้นง่ายเหมือน เอฟ สิบห้า เลย
เบานะเบา เบา เหมือนได้อยู่เลยล่ะ ไปเท่าไหร่อ่ะสามสี่
ยังกินขวาอยู่
หัวยังเบาอยู่
บินช้าดีว่ะ <laughs>
อ๋อแน่นอน
แต่เลี้ยวนี่โคตรจัด
เนี่ยบินความเร็วขนาดนี้กำลังสวยดิ
ยังรอดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยบินแค่เวทแค่สี่สิบนะ
บินขนาดนี้เกาะอากาศสวยดิ
เยอะแบบลมมันเข้าข้างหรือยังไง
ลมมันตีหางกันน่ะ ลมมาข้างสนามอ่ะ
มันไม่ smooth
เตรียมนะจะเปิดละ
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดแฟบดิ
เปิดแฟบ
เปิดเลย กินกินขวาใช่ไหม
ปั๊บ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  ก็มึงไม่ทันอ่ะ
เราก็กันไปสิ
ถึงว่า เหาะด้วย
โอ้โหเหินขึ้นไปลิฟต์เลย
ยามลงมาดิ
ยังเหินลิฟต์เลย
ขวาอยู่นะถูกปะ
เออ ยาวไปดิ
ลองวิ่งสวนลมไปดูตรงๆดิว่าอาการมันจะเพี้ยนไหม เราวิ่งขวางลมกันตลอดเลย
อัพหน่อยวะ
เยอะไปนะ
มันตามลมวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรียกกูเบาคนเร่งนะ
ลองวิ่งสวนลมไปดูดิ มันจะได้ไม่ตีหางจะได้รู้เลย
ยาวไปปะ
ยาววะ เอาแฟบสองนะ เอาไปเลย รอ วินขวา เบา มันอยู่อ่ะ ดูกันเร่งได้เท่าไหร่
ยี่สิบสิบห้าสิบ
วินขวาไฟฟ้านิดหน่อย เบาเบาเบา โอ้โหลมข้างบน
เอาไปตัดเอง
เช็คล้อป่ะเนี่ยหรือลงเลย
เช็คแล้วลงแล้วเห็นแล้ว
สวย มาใกล้ๆมาใกล้ๆเอ้ย โอ้โหลงแรงไป
มุกหลุด
หมกหลุดหมกหลุด
ลงแรงไปหมวกหลุด
ไม่ทันไม่ทัน
โอเคมา